ยังวะเนี่ย เฮ้ยเสียงรถเสียงรถ เสียงรถไอ้เหี้ยกูโดนล้อม
แล้วกูจะไปช่วยยังไงอะกูอยู่สะพาน
มันอยู่ใต้สะพาน
สะพานไหน
ได้ยินเสียงได้ยินเสียง
ใช่ไหม
แตกโพไซดอนไอ้เหี้ย
โอเควิ่งอยู่วิ่งอยู่
มันกำลังขับรถไปรับเพื่อน มันมาคนเดียวมาคนเดียว มาคนเดียวกู Barrett ยิงแม่งเลยเหี้ย ขอโทษนะไม่เอาแล้วรถมึงอ่ะ พี่อาร์ต cover หลังหน่อยเอ้ยหลังเข้าพี่ เจ้าวะ
อยู่หรือเปล่า
cover หน่อยจะยิงรถมันทิ้ง
อยู่เพื่อนมาเต็มเลยใจเย็น
ครับนะเอไอ้เหี้ยเอ้ยเหนื่อย
เดี๋ยวเต้ไปต่อยเป็นให้อยู่
ทิวไปไหนอะ
ควันขึ้นละควันขึ้นละRPK ขอบคุณขอ มันกำลังจะขับรถไปรับเพื่อนอุ้ยC4 สองลูก ไอ้เหี้ยเออกูไปแล้ว